สวัสดีค่ะ นี่เป็นดอกของต้นกระติบข้าว หรือต้นมะก่องข้าว มีชื่อเรียกต่างกันไปแต่ละท้องถิ่น ก็เรียกไม่เหมือนกันนะคะ หลายคนรู้จักดีเพราะว่าสังเกตได้ง่ายค่ะ ยิ่งถ้าหากเจอดอกแล้วก็เจอฝัก เรียกฝักดีกว่า ผลนะคะ จะรู้เลยว่า อ๋อ มะก่องข้าวเป็นแบบนี้ ลักษณะใบก็แบบนี้ มีประโยชน์มากนะคะ ใครที่เป็นเบาหวานอย่าลืมหามาปลูกค่ะ ปลูกง่ายมากๆเลย ส่วนตรงนี้ก็เป็นผลแก่ เนี่ยค่ะ มีเม็ดอยู่ข้างในเยอะมาก ไหนล่ะ เอาหาไม่เจอแล้ว เอานี่นี่อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เป็นฝักแก่ นี่นะคะ นำไปต้มน้ำดื่ม ช่วยลดน้ำตาลในเลือด มีประโยชน์จริงๆนะคะ ปลูกง่าย โตเร็วด้วยค่ะ นี่คือใบ ส่วนดอกที่บานอยู่ตรงนี้ นี่ ดอกบานนะคะ เป็นยาดีค่ะ เด็กๆ เด็กๆชอบเก็บ เก็บผลดิบๆเนี่ยค่ะ เอามาประกบกันเป็นกระติบข้าว อาจจะอย่างนี้ก็ได้ค่ะ คนก็เลยเรียกว่าต้นกระติบข้าว ปลูกเป็นรายได้เสริมก็ได้นะคะ เพราะว่ามีสถานที่ที่เขารับซื้อสมุนไพรค่ะ เขาต้องการ นี่ก็เกิดขึ้นเองไปเก็บ ไม่รู้จะเรียกยังไงค่ะ ผลแก่ๆมาจากฟาร์มฟาร์มหนึ่ง แล้วก็เอามาโรย ปรากฏว่างอกขึ้นทุกต้นเลยค่ะ พอโตขึ้นมาหน่อยนะคะ ต้นเล็กๆอย่างเงี้ย เชื่อไหมคะเนี่ย แค่ต้นเล็กๆอย่างเงี้ย ไม่น่าเชื่อว่าฝัก เออ ไม่น่าเชื่อว่าผลจะแข็งแรง เนี่ย ที่เป็นผลดำๆ ต้องขอโทษด้วยกระจกมัว นี่ค่ะ พอเม็ดตามซอกนั่นนะคะ ตามซอกน่ะ มันจะมีเม็ดเล็กๆ พอหล่นลงดินมันก็งอกขึ้นเป็นต้นขึ้นมาใหม่ แล้วโตเร็วด้วย แต่จะมีกลิ่นฉุนนะคะ ที่ใบแล้วก็ที่ที่ก้านเนี่ย มีกลิ่นฉุน เก็บไปต้มน้ำดื่ม ช่วยลดน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน เป็นการควบคุมน้ำตาลตามธรรมชาตินะคะ ยังมีสรรพคุณอื่นๆอีกเยอะ ลองเข้าไปค้นดู อย่าลืมหามาปลูกนะคะ มีประโยชน์จริงๆ เออ พอสังเกตให้ดีๆ รูปใบสวยนะ เป็นคล้ายๆใบโพธิ์ นั่น ลูกอ่อนนำมาประกบกันสอง เด็ดสองอันมาประกบกันก็เหมือนกระติบข้าวเลยค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ อย่าลืมหาต้นมะก่องข้าวหรือกระติบข้าวมาปลูก รับรองเลยว่า โตเร็วมากแล้วก็ขยาย ไม่รู้จะพูดยังไง คือโตเร็วแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เร็วด้วย ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ